สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ห้า นาทีรีวิวจบนะครับผมรายการที่จะเอาหนังที่ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบอยากดูจังนะครับเอามารีวิวกันแบบสั้นๆเป็นข้อๆนะครับในแง่ต่างๆของหนังเรื่องนั้นๆออกเป็นสี่แง่สี่มุมให้พอได้มองภาพของหนังเรื่องนั้นๆนะครับออกว่ามันเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหนหรือว่าน่าไปดูหรือเปล่านะครับผมแบบไม่มีสปอยล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับและในครั้งนี้นะครับผมเราจะมาพบกับภาพยนตร์ที่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะดูนะครับแต่พอมีโอกาสได้ไปดูแล้วเนี่ยต้องพูดเลยครับว่าประทับใจนะฮะกับ EXHUMA ขุดมันขึ้นมาจากหลุมครับผม โดย EXHUMA เนี่ยนะครับผมจะขอแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนในแง่ต่างๆทั้งสี่เรื่องนะครับออกเป็นสี่ด้านดังนี้นะครับหนึ่งนะครับคือด้านเนื้อเรื่องสองแน่นอนครับผมดูหนังผีนะเนี่ยที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็จะต้องพูดถึงความน่ากลัวนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับความสนุกส่วนสี่ครับความแปลกใหม่นะครับผม โอเคไม่รอช้านะครับมาเริ่มกันที่ด้านที่หนึ่งครับผมกับด้านเนื้อเรื่องนะครับคือเนื้อเรื่องของ EXHUMA เนี่ยนะครับเป็นเนื้อเรื่องแบบมีทั่วไปแต่มันไม่ทั่วไปคือพอจะนึกออกไหมคือมันทำมาแนวๆเนี้ยมันมีคนทำอยู่บ้างนะครับแต่มันไม่ได้เยอะที่ทำให้ EXHUMA แตกต่างออกไปนะครับคือการนำเสนอครับผม EXHUMA เนี่ยนำเสนอแนวทางของเรื่องออกมาได้แบบคือเป็นการเอาแนวการเล่าแบบต่างๆนะมาวางวางวางใส่ลงไปในมุมที่มันพอเหมาะพอเจาะดีพอดีเลยนะครับทำให้มันออกมาได้มีความสนุกสนานนะครับเล่นกับความคิดคนดูได้เหมือนกับรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่แล้วก็ทันทีเราเริ่มที่จะสงสัยนะครับเขาก็จะโยนคำตอบมาให้ก่อนที่เราจะเริ่มคำถามนั้นแถมการเดินเนื้อเรื่องเนี่ยครับมันไม่มียืดเยื้อครับผมไม่น่าเบื่อเลยอัดแน่นไปด้วยเนื้อเรื่องแล้วกลิ่นอายของหนังที่ทำออกมาแบบบรรยากาศจะหม่นๆดูน่าสงสัยดูไม่น่าไว้ใจไปตลอดทั้งเรื่องเลยครับผมทำให้ด้านเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้ไว้ที่เก้าเต็มสิบเลยครับผม ต่อมาด้านที่สองความน่ากลัวครับผมอันนี้อ่าพูดยากหน่อยนะฮะคือด้วยความที่ตัวผมเนี่ยดูหนังแล้วก็เล่นเกมเกมแนวผีเกมสยองขวัญอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะทำให้มันมีบ้างนะครับที่เราจะรู้สึกเขวกับความรู้สึกในด้านนี้คือคิดว่าคนดูก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับคืออย่างพวกคุณนะคือผมจะขอแยกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าความน่ากลัวเนี่ยกับ jump scare เนี่ยคนละเรื่องกันนะครับคือเราจะไม่เอา jump scare มานับรวมกับความน่ากลัวคือการที่หนังหลายๆเรื่องอ่ะใช้ความกดดันจากการ jump scare เอามาโยนใส่เราคือถ้ามาดูกันดีๆนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้กลัวผีหรือว่าสิ่งอะไรก็ตามนะที่จะนำเสนอตรงนั้นแต่เราจะกลัวความตกใจซะมากกว่านะฮะโอเคแหละการมีบ้างนะครับถ้าเอามาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะเนี่ยมันก็ช่วยให้สิ่งนั้นๆเนี่ยมันมีความน่ากลัวมากขึ้นได้จริงๆแต่ถ้ามันเลี่ยราดเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันน่ารำคาญใช่ไหมฮะแต่สำหรับ EXHUMA เนี่ยไม่เลยครับทั้งเรื่องเนี่ยกับเวลาสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนับ jump scare เนี่ยนับครั้งได้นะครับคือมันมีน้อยมากๆครับผมแถมใช้ได้ถูกที่ถูกเวลามากๆครับผมเหมาะเจาะ คือมันมาในจังหวะที่มัน make sense ที่มันจะใช้ครับ แถมหนังเนี่ยทำออกมาด้วยแบบอืมน่ากลัว ถึงจะขอพูดตรงๆว่ามันไม่ได้น่ากลัวมากมายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็คือจัดยังจัดอยู่ในขั้นที่มีความน่ากลัวอยู่ครับผม อาจจะเป็นว่าด้วยความแปลกใหม่นะครับ กับสิ่งที่หนังเนี่ยต้องการที่จะนำเสนอเนี่ยมันน่าดูมันน่าติดตามมากนะฮะมันทำให้ไปลดทอนในความน่ากลัวลงด้วยเพราะว่าเราพยายามที่จะติดตามหนังอยู่ตลอดเวลานะเราตื่นเต้นไปไปมากกว่าแล้วเพราะฉะนั้นนะเรื่องความน่ากลัวเนี่ยผมให้ที่คือคือไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าทำไม่ดีนะฮะฉากน่ากลัวหนังทำได้ดีดีมากด้วยนะครับแต่ในที่นี้ผมหมายถึงเลเวลของความน่ากลัวมันผมให้อยู่ที่ห้าเต็มสิบคะแนนครับผม ต่อมาด้านที่สามนะฮะด้านความสนุกนะครับผมอันนี้แหละที่น่าสนใจคือมันจะมีสักกี่ครั้งที่เราดูหนังผีแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุก มากกว่า น่ากลัวคือสนุกในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงความตลกนะฮะคือในหนังมันมีพอมีอยู่บ้างครับนิดๆหน่อยๆไอ้เรื่องตลกเนี่ยแต่หนังเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความจริงจังเอาจริงอยู่ตลอด ทั้งเรื่องเลยฮะแต่ความสนุกในที่นี้เนี่ยคือผมหมายถึงความตื่นเต้นต่อเหตุการณ์สถานการณ์การเดินเรื่องการกระทำต่างๆนะครับที่จะคลี่คลายสถานการณ์ในหนังเนี่ยคือมันมันสนุกมากครับจะเรียกว่าเป็นหนังผีแอคชั่นมันก็ก็ไม่เชิงฮะ มันมันไม่ถึงกับแอคชั่นอะคือมันน่าตื่นเต้นแล้วมัน คือคือมันสนุกนั่นแหละ บรรยายไม่ถูกจริงๆคือมันเป็นหนังผีที่การดำเนินเรื่องมันสนุกแล้วมันก็แปลกใหม่สำหรับผมนะมันน่าด้วยด้วยข้อนี้นี่แหละมันทำให้หนังน่าสนใจมากฮะจนรู้สึกว่าไอ้เรื่องน่ากลัวข้อก่อนหน้ามัน drop ไปเลยฉะนั้นน่ะความสนุกเนี่ยผมยกให้สิบเต็มสิบไปเลยครับผมผมมือ โอเคด้านสุดท้ายนะครับผมความแปลกใหม่นะฮะ นั่งมอนิเตอร์อยู่เห็นไอ้นี่ก็ เหลียวไปเห็นแล้วตกใจทุกทีโอเคด้านสุดท้ายนะความแปลกใหม่นะครับคือไอ้สองสามข้อก่อนหน้าเนี่ยเห็นแล้วก็คงพอจะเดาได้นะครับว่าความแปลกใหม่เนี่ยมันจะแปลกใหม่แค่ไหนนะคือสำหรับผมเนี่ยหนังเรื่องนี้มันมีความแปลกใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแบบเกาหลีเขามีการทำอะไรแบบนั้นด้วยคือมันทั้งจริงจังมันคือเอาจริงตลอดเวลาเลยซึ่งซึ่งจุดนี้นะครับสำหรับแฟนๆหนังเกาหลีเนี่ยก็คงจะเคยผ่านหรือว่าเคยเจอมากันบ้างนะฮะหรือคนที่เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขาเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรสักเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละคือสำหรับผมเนี่ยคนที่ไม่ได้ตาติดตามวัฒนธรรมหรือศึกษาวิธีการใช้ชีวิตวัฒนธรรมอะไรต่างๆของเขาอ่ะมันแบบตื่นตาตื่นใจมากๆครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำในหนังเนี่ยนะกับชีวิตจริงอ่ะเขาจะทำแบบนั้นเหมือนกันจริงๆหรือเปล่าด้วยความที่เราไม่รู้ทั้งสองด้านเนาะถ้าหากว่าใครมีข้อมูลนะก็รบกวนมาคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับผมโอ้เกือบลืมไปสำหรับข้อนี้ครับผมให้ไปเลยครับแปด เก้าแล้วกันเต็มสิบครับผม เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ห้า นาทีรีวิวจบ คือส่วนตัวผมเนี่ยนะครับเห็นหนังเรื่องนี้ผ่านๆตามมาระยะหนึ่งแล้วนะเพราะหนังมันเข้ามาตั้งแต่ถ้าเห็นเห็นมันมีมีวันที่เขียนอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่เดือนอ่ายี่สิบสองกุมภาเนาะสำหรับวันนี้ที่ดูกันอยู่ก็ปลายปลายเดือนมีนาแล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนเข้าไปแล้วนะครับผมก็เห็นมาระยะหนึ่งละแต่ก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับคือคือไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากับหนังเกาหลีนะคือผมอะส่วนตัวเนี่ยดูซีรีส์เกาหลีมาเยอะมากล่าสุดก็เรื่องที่อ่าอะไรนะนักเก็ตอะก็นั่นก็ดูนะ ยืดเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยว่าทางเกาหลีคุณภาพเขาดีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่กี่ปีเนี่ยคือวงการภาพยนตร์เขาไปไวมากก็เลยไว้ใจได้นะครับที่ตัดสินใจไปดูจริงๆเลยในเหตุผลที่ต้องไปดูเนี่ยคือเพราะเพราะแฟนผมครับเออคือบอกว่ามาบอกว่าอยากดูนะครับซึ่งนานๆครั้งนะแฟนผมจะเป็นคนมาบอกเองว่าอยากไปดูหนังเออเห็นว่าน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยไปหาข้อมูลนะครับแล้วปรากฏว่าเอ้ยเออมันมีคนเขาบอกว่าน่าสนใจบอกว่าน่ากลัวกันเยอะมากนะแล้วก็พอมานั่งนึกๆดูก็แบบอืมหนังผีเกาหลีเนี่ยเราไม่ได้ดูมานานมากๆแล้วหนังผีเกาหลีที่เป็นหนังผีจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่หนังสยองขวัญหรือแบบหนังฆาตกรรมมันคือเป็นผีผีอ่ะเออยิ่งโดยเฉพาะดูในโรงเนี่ยอันเนี้ยน่าจะครั้งแรกเลยครับผมก็เลยโอเคไปซื้อตั๋วทันทีครับแล้วพอออกมาก็นั่นแหละอย่างที่ได้ฟังไปนะครับผมดีครับดีสนุกมากเลยคืออีกคืออีกส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นหนังเป็น type ของหนังในแบบที่ผมชอบด้วยแหละเรียกว่าโปรดปรานเลยดีกว่าคือรู้สึกชอบมากๆอยู่แล้วกับหนังอะไรแนวๆนั้นสำหรับคนที่ไปดูมาแล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจที่ผมพูดนะว่ามันเป็นแนวประมาณไหนสำหรับคนที่ยังไม่ไปดูนะครับคือบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับกับการไปดูแล้วก็ช่วงอ่าใกล้จะออกลงแล้วเนี่ยก็รีบไปดูนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะไปลง stream ที่ไหนนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกนิดนึงอ่าที่ผมไปดูมาเนี่ยมีแต่ซับไทยนะฮะไม่แน่ใจว่ามันจะมีภาคไทยเข้าไหมก่อนซื้อตั๋วก็เช็คกันดีๆก่อนนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเสียงไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะฮะไว้เจอกันใหม่เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ